ผ่านไป
สวัสดีครับ
เราไม่มี
เพื่อนๆครับนี่ SunitJo Travel Channel ครับมาดูการปอกทุเรียนขั้นเทพนะครับ แบบแบบถูกวิธีหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ดูครับ
ไม่เทพอะค่ะ
โอ้
หยงช่วยจับหน่อยสิว่า
เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับบอกว่าให้ปอกตรงตูดมันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในในคลิปวิดีโอ YouTube นะครับ เขาบอกว่าตัดตูดแล้วมันจะเห็นร่องนะฮะร่องรอยของมัน
เนี่ยตัดแล้วก็ยังไม่เห็นร่องเลย
อันนี้นี่ใช่นี่ไงร่องมันเนี่ยอ่าเนี่ยร่องมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยร่องมันใช่ แต่ร่องมันอ่ะพอผ่าแล้วมันโดนภูไง
อ๋อร่องมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยอย่างอันนี้มันก็โดนภูไง
มันจะมีร่องนะพอตัดตรง ไม่ได้ไม่ใช่ตรงขั้วนะตรงตรงปลายมันนะนี่ครับ
อย่าเอามีดเอ้ยอย่าเอามือไปด้วยนะ
นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วเราก็มาผ่านะฮะ
อ่ะฟาง นี่ถ้าเจ๊ผ่านะเจ๊ต้องผ่าตามร่องนี้ดีกว่า
มันมีกี่ร่องอ่า
โอ้โหเราไม่เป็นแม่ค้าทุเรียนไม่ได้หรอกนะ
ไม่ค่อยผ่าตรงนี้ตรงกลางเลย
เขาผ่าตรงกลางภูเลยใช่ป่ะ
ใช่ตรงกลางภูแบบนี้ไม่ได้ผ่ากลางเลยผ่ากลางไปเลยแล้วก็บีบีออก
มันจะไม่โดนเนื้อมันเหรอ
ไม่โดนเนื้อไม่เป็นไรเพราะว่ามัน โดนบ้าง อ่าแบบนั้นแหละ ขั้วนี้ค่อยตัดออกไปเลยขั้ว
ก็ตัดออกไปเลยใช่ไหม
ขั้วตัดออกไปเลย
ก็ดูว่าไปเห็นนี่ไปเตาเนื้อมันในเพลง
ตรงนี้ตัด
เวรกรรมซื้อทุเรียนมาต้องมาผ่าลูกน้องกินอีกเว้ย
มา
ใครอยากทำเป็นอยู่คนเดียวละ <laughs> คนอื่น
ผ่าจุทุเรียน ยังผ่าไม่เป็นเลย
อ่าโอเค
ลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ปะเก๊
นี่แหละ
ใช่ลูกนี้ลูกสุดท้าย แล้วทีนี้ก็เหลือ
โอ้ลูกนี้เจ็ดโล
แล้วก็ทีนี้ก็เหลือลูกละสิบโลของเจ๊นั่นน่ะ
ลูกนี้เจ็ดโล
อ่า เก๊ก็กินได้ เก๊กับพี่โจจะได้อ้วน
ลูกนี้เจ็ดโลอยู่
นั่น ไปแล้วประเดิมคนแรกเพื่อน
นี่ครับดูลูกทุเรียนครับนู่นดูหน้าคนครับใหญ่กว่า
กินหมดแล้ว ยะลูกมาเริ่มแล้ว
ทุเรียนใหญ่กว่าหัวคนนะ
เออลงเฟซไปมีแต่คนสนใจแล้วโอ้โหป้าตุ๊กที่กรุงเทพ นั่นมาหูยทุเรียนอะไรวะทำไมมันแพงจังวะนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหม
ทุเรียนอะไรแพงจัง
ออกอย่างนี้ก็ได้ไม่ให้มันถึงลูกมัน ไม่ให้มันถึงภูมันก่อนนะนะ ถ้าถึงภูมันแล้วเดี๋ยวมันไม่สวยไง
บอกเหมือนเมื่อวานนี้นะ
ใช่ คนละสองร้อยสามสิบบาทครับ
เอาหารกันใช่ไหมหุ้นกัน
หารกันครับ
คนละสองร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ ได้ได้คนละภูไหม
สี่สี่คนครับ
ไม่คนละภู
คนละภูเอาแล้ว
กินคนละต้น
ทุเรียนทองคำนะทุเรียนทองคำนะครับแพงนะครับ
โอ้ยไม่เดียวก็อีกแล้วมั้ง
ไม่เดียวก็อีก
จริงกินเยอะไม่ได้นะเขาไม่ให้กินเยอะ
กินกับข้าว กินกับข้าวได้นะแก้ว
เออ
กินกับข้าวสวย
ทำข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหม
เออกินข้าวเหนียวทุเรียนได้ แต่ถ้าเกิดข้าวเหนียวทุเรียนก็จะต้องเอาแบบ
ต้องเอาแบบเละๆจะได้มีกลิ่นหอมอันนี้
งอมๆนะฮะงอมเละๆนะครับ เอาไปกินจุดตุๆไปเลยนะฮะแบบนั้นนะฮะอันนี้มัน
อันนี้หอมนะก็ไม่หอมนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าพอผ่าแล้วก็สุกแล้ว
ตกลงมันเป็นหมอนทองหรือว่ากระดุมเปลือกหนาเนี่ย
หมอนทอง
เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเป็นกระดุมเปลือกหนานะครับผมไม่รู้ว่าใช่เปล่า
หมอนทองทองลอยหรือเปล่านี้
หมอนทองคลองลอยนะครับเจ้าของสวนเขาบอกนะ
这时候
มันกินหนาไม่ได้
ချိန် မလဲကြီး
ไหน
อ่าโอเค เอาแก้ว
ฮะ
แก้วดึงดิ
ไอ้ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อีกแป๊บนึง พยายามกันจ้าไอ้เรื่องที่จะกินกันเนี่ย อ้าวแก้วดึง ฉีกให้มันออกอ่ะอ่ะ เอาตั้งเลยเอาตั้งขึ้นเลย อ่าแล้วก็ฉีกเลย เฮ้ยไม่ฉีกตรงนั้นนี่ไม่ฉีกตรงนั้นนี่ตรงนั้นเดี๋ยวมันโดนพู ฉีกตรงนี้ นี่เห็นไหม อ่า อ่า อ่าเอาแก้วอ่ะ หนึ่งสองอึ๊บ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 
โอ้นี่นี่ผู้หญิงนะเนี่ยแรงผู้หญิงเลยแรงผู้ชายเนี่ยนี่ผู้หญิงนะครับเนี่ยครับผู้หญิงครับคนนี้ ดูผู้หญิงครับ เปลือกหนาเนาะ
อ่ะ
เปลือกหนา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไม่โดนภูนั้นด้วย
โอ้ โดนปูด้วยแก้ว
โดนภูนั้นด้วย
อืม
เลยไม่สวยเลย
อืม โดนปูนี้ออกไป ปูใหญ่ซะด้วยสิ
ไว้ยัง
อืม
อยู่นี่
สุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้ว สุกมันสุกแล้ว
เล็กขึ้นไป
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ดึงเลยเข้าไปหน่อย
อ่ะแก้วแก้ว เนี่ยฉีกตรงนี้กับตรงนี้ให้มันได้ขึ้นอ่า เดี๋ยวช่วย ไม่รู้
หนา เปลือกหนา
อ่า
โอ้เปลือกมันหนา
โอ้ นะ อืมดูหนึ่งละ ก็
ตัวนั้นไม่มีภู ตัวนั้นไม่มีใช่ไหม
นั่นมีแค่นี้
นี้ ดาไปเอามีดมาอีกอันถึงจะได้มันแกะเพราะอันนี้ยังมีอยู่แต่ว่าอันนั้นมีหรือเปล่าไม่รู้
แกนนี้ออกไปก่อนแล้วมีภูอยู่เนี่ย จับไว้จับไว้ ลอง SunitJo ไม่มีสิทธิ์ชิมนะครับเพราะว่าเขาซื้อแล้วนะครับก็คือต้องชิมของตัวเองนะครับ
อ่าไป อืม
เละยิ่งกว่าโจ๊กอีกนะครับตอนนี้นะฮะ
เอาสวัสดีมาขอบคุณ ไม่เจอ
นี่มีไหม
มี
นี่ อะไรที่มันกินยากๆคนเราชอบกินนะฮะเนี่ยครับอย่างเช่นพวกปูอะไรพวกนี้ครับ ทุเรียนพวกนี้มีน้ำหนามนะเราชอบกินกันจัง
อืมถึงละ
ได้ไหม กินได้ โอ้นี่อันนี้สวยอันนี้สวยไหนดูดิ เห็นไหม
โอ้โหเนี่ยน่าเกือบจะนิ่มเลยนะเนี่ย เอาจานมาใส่
เรียบร้อยนะครับ ครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ การปอกทุเรียน แบบ ไม่เทพครับ สวัสดีครับ